เด็กชายยากจนต้องเผชิญค่ำคืนที่ฝนโปรยปรายและความมืดมิดแต่สิ่งที่เขาเจอกลับเปลี่ยนชีวิตตลอดไปใครกันแน่คือหญิงลึกลับที่เกือบสิ้นลม และร่างเงาสูงชะลูดที่ซ่อนความลับดำมืดไว้คืออะไรเรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องลุ้นทุกลมหายใจ เด็กชายเดินเท้าเปล่าบนดินโคลน ฝนตกหนักกระแทกลงบนไหล่เล็ก สายลมเย็นพัดผ่านจนร่างสั่น กลิ่นดินเปียกแผ่ซ่านรอบตัว เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนจากภูเขา เขาก้มมองเสื้อผ้าที่ขาดรุ่ย น้ำฝนซึมเข้าตาแสบเคือง หัวใจเต้นแรงด้วยความหิวและเหนื่อย ทันใดนั้นเสียงล้อรถม้าดังมา แสงโคมไฟสว่างวาบท่ามกลางฝน เด็กชายหันไปทันที ร่างหญิงสาวในชุดหรูถูกโยนลงกลางทาง ดวงตาเขาเบิกกว้าง เลือดสีเข้มไหลออกจากแขนหญิงนั้น เสียงหายใจแผ่วเบาแทบขาดหาย ฝ่ามือของเธอสั่นระริกบนโคลนเย็น เด็กชายคุกเข่าลง น้ำฝนสาดใส่หน้าอย่างไม่หยุด เขายื่นมือแตะไหล่หญิงคนนั้น ผิวเย็นเฉียบจนทำให้ร่างกายแข็งทื่อ เสียงหัวเราะหยันดังจากรถม้า ประตูปิดดังสนั่น ล้อหมุนหายไปในความมืด ทิ้งเพียงเด็กชายกับหญิงสาวที่หายใจรวยริน เขากัดฟันแน่น ความกลัวแล่นขึ้นมาทั่วอก แต่ในดวงตาเล็กนั้นมีแสงสั่นไหว บางสิ่งที่กำลังผลักดันให้ลุกขึ้นตัดสินใจ เด็กชายหายใจถี่ เสียงหัวใจดังก้องในหู ฝนยังคงเทกระหน่ำไม่หยุด สายฟ้าแลบส่องให้เห็นโคลนสีน้ำตาลที่เปื้อนทั่วแขน เขาก้มลงชิดใบหน้าหญิงสาว ลมหายใจเบาบางแทบไม่เหลือ กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นดินเปียก ไหลซึมเข้าสู่ประสาทจนเวียนหัว มือเล็กสั่นเทา เขากดแผลบนแขนหญิงอย่างไม่รู้วิธี เลือดยังคงไหลแผ่วออก น้ำฝนชะมันลงไปจนย้อมเป็นลายแดงบนดิน เสียงลมหายใจแผ่วของเธอทำให้เขาสั่นกลัว ในอกเล็กเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขาเหลียวมองรอบตัว ทุ่งนากว้างเวิ้งไร้ผู้คน สายตาพลันสะดุดที่แสงไฟไกลลิบ มันเหมือนบ้านคน หรืออาจเป็นแค่แสงหลอนจากสายตาที่พร่าเลือน เขากัดฟันพยายามฝืนยกหญิงสาวขึ้นจากดิน ร่างเธอหนักเกินไป ไหล่เล็กสั่นไหวภายใต้แรงกดของฝน เขาแทบล้มทั้งยืน แต่กลับกัดฟันลากเธอไปทีละก้าวบนพื้นโคลนลื่น เสียงรองเท้าเปียกแฉะดังไม่หยุด แต่ทุกก้าวเหมือนยาวนานเกินทน ความหนาวกัดกินผิวกายจนชา แต่ในใจกลับร้อนระอุด้วยความกลัวว่าจะสูญเสีย ทันใดนั้น เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้องเหนือศีรษะ ท้องฟ้าสว่างวาบเสี้ยววินาที เผยให้เห็นเงาคนยืนอยู่ไกลออกไปในม่านฝน เด็กชายชะงัก หัวใจเต้นกระหน่ำจนเจ็บ ไม่รู้ว่าเป็นมิตรหรือศัตรู หรือเป็นเงาที่ไม่มีตัวตน เขากอดหญิงสาวแน่น หยดฝนไหลผ่านใบหน้าเข้าปากจนหอบหายใจ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ช้าแต่หนักแน่นในโคลนเปียก เขาอยากจะร้อง แต่เสียงกลับติดคอ ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง มีเพียงดวงตาที่เบิกกว้างจ้องไปยังความมืดตรงหน้า เด็กชายยืนนิ่ง เสียงฝีเท้าชัดขึ้นทุกขณะ ราวกับทุกย่างก้าวกระแทกลงบนอกของเขา ฝนกระหน่ำกลบเสียงหัวใจแต่กลับทำให้ทุกสิ่งรอบข้างยิ่งชัดเจน เงานั้นใกล้เข้ามา ร่างสูงในเสื้อคลุมเปียกชุ่ม ผมยาวแนบไปกับใบหน้า แสงฟ้าผ่าฉายว่าเผยให้เห็นดวงตาแข็งกร้าว เด็กชายหอบหายใจแรง แขนกอดหญิงสาวแน่นยิ่งกว่าเดิม ดินโคลนเย็นเฉียบตัดกับความร้อนรุ่มในอก เขาสั่นสะท้านทั้งจากความหนาวและความกลัว เสียงแหลมเล็กของโลหะกระทบกันดังขึ้น เหมือนมีบางสิ่งถูกชักออกจากเสื้อคลุม เงานั้นหยุดยืนตรงหน้า สายตาจับจ้องมายังเด็กชายที่คุกเข่าบนโคลน เด็กชายกลืนน้ำลาย ปากแห้งผากทั้งที่ฝนยังรินไม่หยุด เขาอยากหนีแต่ขาไร้เรี่ยวแรง อยากร้องแต่เสียงกลับดับหายในลำคอ เงาโน้มตัวลง กลิ่นเหล็กคาวโลหะปะปนกับกลิ่นฝน เด็กชายหลับตาแน่นหวังเพียงให้ทุกอย่างผ่านไป แต่มือเย็นเฉียบกลับวางลงบนไหล่เล็ก เขาสะดุ้งเฮือก ลืมตาขึ้นอย่างไม่ทันคิด ใบหน้าที่ซ่อนในเงามืดเผยชัดในแสงฟ้าแลบอีกครั้ง สายตาแข็งกระด้างแต่แฝงแววบางสิ่งที่ไม่คาดคิด เด็กชายหอบหายใจรัว มือกดบาดแผลหญิงสาวจนเลือดซึมผ่าน ร่างในเสื้อคลุมนั้นก้มมอง แววตาว่างเปล่าเหมือนกำลังชั่งใจระหว่างช่วยหรือทำลาย ความเงียบแผ่คลุม เสียงฝนตกเหมือนกลองเร่งเร้า ทุกวินาทีช่างยาวนานจนแทบขาดใจ และในความเงียบนั้นเด็กชายรู้สึกถึงบางสิ่งเคลื่อนไหว ริมฝีปากเด็กชายสั่นระริก เขามองขึ้นไปยังเงาร่างนั้น น้ำฝนไหลรินผ่านดวงตาจนแสบ แต่เขายังคงจ้องไม่กระพริบ เงาสูงไม่ขยับอยู่ครู่หนึ่ง เหมือนกำลังอ่านความกลัวในใจเด็กชาย เสียงหายใจหนักแน่นลอดออกมาใต้ความมืด กลิ่นเหล็กผสมกับกลิ่นโคลนตลับอวน ทันใดนั้น ปลายนิ้วเย็นเฉียบของเงาก็กดลงบนบ่า แรงกดหนักจนเด็กชายเจ็บ เขาเม้มปากแน่นไม่ยอมร้อง หญิงสาวในอ้อมแขนกระตุกเบาๆ เสียงครางแผ่วลอดจากลำคอ เด็กชายเบิกตากว้างรีบกอดเธอไว้แน่น ร่างเงาโน้มตัวต่ำลงเหมือนจะชำเลืองดู ฟ้าแลบอีกครั้ง ประกายแสงเผยให้เห็นวัตถุแวววาวในมือเงา มันคือมีดสั้นเก่าเป็นสนิม หยดน้ำฝนไหลผ่านคมจนเหมือนหยดเลือดสด เด็กชายหายใจติดขัด ร่างกายแข็งค้างราวถูกตรึง เขารู้สึกถึงเสียงหัวใจตัวเองดังสะท้อนในกะโหลก ทุกวินาทีเหมือนจะขาดอากาศ เงายกมีดขึ้นช้าๆ ดวงตาแข็งกระด้างว่างเปล่า เด็กชายก้มหน้ากอดหญิงสาวแน่น เสียงสายฟ้าดังสะเทือนโลกจนพื้นสั่น ทันใดนั้น แทนที่จะลงมีด เงากลับปล่อยเสียงหัวเราะต่ำแผ่ว ชวนสยองจนเลือดในกายเด็กชายเย็นเฉียบ มีดตกกระแทกลงบนดินโคลนข้างตัว เสียงดัง ฉึก แทบทำให้หัวใจหยุด เด็กชายเงยหน้าขึ้นช้าๆ แต่สิ่งที่เห็นคือสายตาที่เหมือนรู้ความลับบางอย่าง เงากระซิบเสียงแผ่ว แทรกผ่านเสียงฝนตก คำพูดที่เด็กชายไม่เข้าใจทั้งหมด แต่บางถ้อยคำแทงทะลุหัวใจจนสั่นสะท้าน เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมืดลง สายฝนเย็นเฉียบเปลี่ยนเป็นหนามแหลมแทงผิว หญิงสาวในอ้อมแขนหายใจขาดห้วง และเงานั้นก็ก้าวถอยหลังช้าๆ เหมือนจะปล่อยให้เด็กชายเผชิญกับบางสิ่ง บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ใกล้ออกไปในม่านฝน และกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เด็กชายกอดหญิงสาวแน่น ฝนยังคงเทกระหน่ำ ลมหายใจสั้นขาดเป็นห่วงๆ หัวใจเต้นแรงราวจะฉีกออกจากอก เงาสูงค่อยๆถอยหายไปในม่านฝน เสียงฝีเท้าหนักๆจมหายไปกับโคลน แต่ความเงียบไม่ได้ปลอบโยน กลับทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัดจนหายใจไม่ออก จากความมืดด้านหลัง เสียงแผ่วคล้ายบางสิ่งเลื้อยไปตามพื้น ดัง ซวบซวบ แผ่วเบาแต่ชัดเจนในหูเด็กชาย เขาหันขวับ สายตาพร่ามัวเพราะฝน ทุ่งโคลนข้างหน้าไร้ผู้คน แต่เสียงนั้นกลับดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กลิ่นคาวคละคลุ้ง ไม่ใช่เพียงกลิ่นเลือดของหญิงสาว แต่มีกลิ่นเน่าแรงจนจุกในลำคอ เหมือนซากสัตว์ตายทิ้งไว้ในฝนหลายวัน เด็กชายเบิกตากว้าง สองแขนกอดร่างหญิงแน่นขึ้น กล้ามเนื้อสั่นระริกจนปวดเมื่อย เขาพยายามลากร่างเธอให้ถอยห่างจากความมืดนั้น แต่เสียง ซวบซวบ ยิ่งดังใกล้ เหมือนเลื้อยอยู่ในโคลนเปียก บางครั้งกระแทกแรงเหมือนร่างใหญ่กลิ้งไปมา พื้นโคลนสั่นสะเทือนเบาๆใต้ฝ่าเท้าเล็ก เขามองไปยังเงามืดตรงขอบทุ่ง สายฟ้าฟาดลงกลางฟ้าอีกครั้ง และในแสงนั้น เขาเห็นเสี้ยวร่างบางอย่างกำลังคืบคลาน ร่างนั้นต่ำติดดิน แขนยาวผิดสัดส่วนลากไปตามโคลน หัวเอียงผิดธรรมชาติ ดวงตาสว่างเป็นสีซีดขาวสะท้อนแสง เด็กชายหอบหายใจแรง ร่างกายเกร็งจนแทบขยับไม่ได้ หญิงสาวในอ้อมแขนกระตุกอีกครั้ง เสียงครางเบาราวจะขอความช่วยเหลือ เด็กชายกัดฟัน พยายามฝืนดึงขาของตัวเองให้ก้าวถอย แต่โคลนหนักรั้งเหมือนพันธนาการ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความทรมานและหวาดกลัว เสียงเลื้อย ซวบซวบ ดังถี่ เงาร่างนั้นขยับเร็วขึ้น เหมือนกำลังเร่งตามกลิ่นเลือด และมันก็ใกล้มากขึ้นทุกวินาที เด็กชายหายใจถี่รัว เสียงหัวใจดังสะท้อนในหู แขนเล็กยังโอบกอดหญิงสาวแน่น ขณะก้าวถอยหลังในโคลนเหนียวหนืด สายตาไม่ละไปจากเงาร่างนั้น มันคืบคลานช้าแต่มั่นคง แขนยาวลากไปบนดินดังแฉก โคลนกระเด็นทุกครั้งที่มันขยับ กลิ่นเน่าแรงขึ้นเรื่อยๆ แทรกเข้าปอดจนเวียนหัว เขาอยากตะโกนแต่เสียงติดขัดในลำคอ มีเพียงลมหายใจที่กระเส่าออกมาไม่ขาดสาย หญิงสาวในอ้อมแขนไอแผ่ว เลือดไหลออกซึมไม่หยุด หยดสีแดงผสมกับน้ำฝนกลายเป็นร่องทางยาว และเงาร่างนั้นเหมือนกำลังตามกลิ่นนี้อยู่ เด็กชายกัดฟัน พยายามฝืนลากเธอไปข้างหน้า แต่โคลนหนืดรั้งไว้ทุกก้าว เหมือนพื้นดินไม่ต้องการให้เขาหนี สายฟ้าแลบอีกครั้ง เผยให้เห็นร่างนั้นชัดกว่าเดิม ผิวหนังหลุดลอกเป็นชิ้น แขนยาวทั้งสองข้างมีรอยเลื้อยสีดำปกคลุม ศีรษะมันหันเอียง ดวงตาขาวโพลนปรากฏวาบในความมืด ปากแยกออกเป็นรอยยิ้มบิดเบี้ยว เสียงครางต่ำลอดออกมาเหมือนสัตว์ป่วย เด็กชายแทบทรุด ขาสั่นจนแทบก้าวไม่ออก ลมหายใจหญิงสาวเบาหวิวใกล้ขาดหาย และเงานั้นก็หยุดเหมือนกำลังจ้องตรงมา มันก้มศีรษะต่ำลง สูดกลิ่นเลือดเข้าปอดอย่างช้าๆ เสียง ฮืดฮืด ดังสะท้อนในฝน ขนทั่วร่างเด็กชายลุกสู้ราวกับถูกไฟลาม ฝนกระแทกหนักขึ้น สายลมพัดเย็นจนเจ็บผิว แต่เหงื่อกลับผุดขึ้นทั่วหน้าเด็กชาย ดวงตาเบิกกว้างไม่อาจละจากเงามืดตรงนั้น และทันใดนั้นเอง ร่างนั้นค่อยๆยืดตัวสูงขึ้น ทิ้งแขนยาวลากโคลนไว้เบื้องหลัง ก้าวแรกดังหนักราวแผ่นดินไหว มันไม่คืบคลานอีกต่อไป แต่ยืนตรงเผยรูปร่างสูงชะลูดผิดธรรมชาติ แผ่นอกบิดเบี้ยวดวงตาขาวสว่างจ้องมาไม่กระพริบ ทุกก้าวที่มันเดินเข้ามาทำให้โลกแคบลงเรื่อยๆเสียงหัวใจเด็กชายดังรัวจนหูอื้อ แขนเล็กกอดหญิงสาวแน่นจนแทบหายใจไม่ออก เขารู้ว่าหากมันก้าวมาอีกเพียงไม่กี่ก้าว เขาจะไม่สามารถหนีไปได้เลย เด็กชายตัวสั่นสะท้าน ฝ่ามือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึก เขากอดหญิงสาวแน่น น้ำหนักของเธอทำให้แขนชาแต่เขาไม่ยอมปล่อย ร่างสูงชะลูดคืบคลานเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าแฉะในโคลนดังสะท้อน ทุกก้าวเหมือนตอกตะปูลงในหัวใจเด็กชาย กลิ่นเน่าแรงจนแทบหายใจไม่ออก สายฟ้าฟาดอีกครั้ง แสงสว่างเผยให้เห็นปากแหว่งกว้าง ริมฝีปากฉีกจนถึงแก้ม น้ำฝนไหลผ่านฟันดำเกรอะที่แหลมเหมือนเขี้ยว เด็กชายหอบหายใจรัว เสียงในอกดัง ตุบๆ เขาอยากหันหนีแต่ขาไร้เรี่ยวแรง โคลนหนืดเหนียวเหมือนพันธนาการมัดเขาไว้ หญิงสาวในอ้อมแขนกระตุกแรงขึ้น ดวงตาเธอเปิดเล็กน้อย แสงสะท้อนในดวงตาเบลอพร่า ริมฝีปากเธอกระซิบแผ่วเบาแต่เด็กชายฟังไม่ชัด ร่างสูงยกแขนผิดสัดส่วนขึ้น เงามืดบดบังร่างเล็กทั้งคู่ เสียงคำรามต่ำสั่นสะเทือนหนอก เหมือนสัตว์ป่ากำลังหิวโหย ทันใดนั้น สายลมกระแทกแรงราวกับพายุโหม เปลวไฟเล็กวาบขึ้นกลางความมืด ใกล้ออกไปไม่กี่ก้าวหลังร่างประหลาด เด็กชายหันไปตามสัญชาตญาณ แสงไฟกระพริบสะท้อนกับฝน เผยให้เห็นตะเกียงเจ้าพายุ และร่างเงาอีกผู้หนึ่งกำลังเดินฝ่าโคลนเข้ามา ก้าวนั้นมั่นคงหนักแน่น แตกต่างจากร่างสูงชะลูดตรงหน้าโดยสิ้นเชิง มือหนึ่งถือไฟอีกมือเหมือนแบกบางสิ่งยาวคล้ายไม้หรืออาวุธ เสียงฝนสาดกระแทกแต่เขาไม่หยุดเดิน ดวงตาเด็กชายเบิกกว้าง ความหวังและความกลัวผสมปนกัน เขาไม่รู้ว่าผู้มาใหม่คือมิตรหรือศัตรู แต่การปรากฏตัวครั้งนี้ทำให้ทุ่งโคลนสั่นสะเทือนในใจ ร่างสูงชะลูดหันช้าช้า แสงตะเกียงสะท้อนในดวงตาขาวโพลน มันคำรามต่ำอีกครั้ง เสียงดังสถานไปทั่วทุ่งมืด เด็กชายกอดหญิงสาวแน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก เขาไม่รู้ว่าควรหวังในร่างผู้ถือไฟ หรือเตรียมใจต้อนรับความสยองที่กำลังใกล้เข้ามา และระหว่างที่เขาจ้องไป ร่างทั้งสองหนึ่งสูงชะลูดผิดมนุษย์ หนึ่งเดินฝ่าโคลนพร้อมตะเกียงสว่าง ต่างก็หยุดยืนเผชิญหน้ากันในม่านฝน เด็กชายแทบไม่หายใจ สายตาสั่นไหวจ้องไปข้างหน้า ร่างสูงชะลูดยืนนิ่งแต่บรรยากาศรอบตัวมันหนักอึ้ง เสียงฝนตกกระแทกเหมือนกลองรัวกดดันหัวใจ ผู้ถือไฟหยุดก้าว ตะเกียงเจ้าพายุส่องแสงวูบวาบกลางม่านฝน เงาไฟสาดไปตามใบหน้าเผยให้เห็นดวงตาคมกริบ แววตานั้นไม่ใช่ของคนธรรมดา เด็กชายกอดหญิงสาวแน่นขึ้น มือเล็กเย็นเฉียบจนเลือดแทบไม่ไหลเวียน ริมฝีปากสั่นพึมพำคำอธิษฐานที่ไม่เป็นถ้อยคำ เขาไม่รู้ว่าใครคือมิตรใครคือภัย เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่น วินาทีนั้นร่างสูงชะลูดก้าวพุ่งไปข้างหน้า ฝีเท้าแฉกกระแทกโคลนจนแตกกระจาย แขนยาวผิดธรรมชาติฟาดออกไปด้วยความเร็ว ผู้ถือไฟเงื้อไม้ยาวในมือขึ้นรับ เปลวไฟสะท้อนกับหยดฝน เสียงกระแทกดังสถานกลางทุ่ง เหมือนเหล็กกระทบหินจนประกายไฟวาบ เด็กชายสะดุ้ง เขามองทั้งสองเผชิญหน้ากันตรงหน้า ร่างสูงคำรามต่ำเสียงสถานพื้นโคลน ผู้ถือไฟกลับยืนนิ่งดวงตาไม่หวั่นไหว หญิงสาวในอ้อมแขนไอแรง เสียงแหบพร่าเหมือนพยายามเอ่ยเตือน เด็กชายก้มลงใกล้ปากเธอขยับช้าๆ แต่เสียงฝนกลบจนฟังไม่ชัดเจน เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ร่างสูงก้าวถอยหลังนิดหนึ่ง แขนยาวลากโคลนเสียงแฉก ดวงตาขาวโพลนจ้องผู้ถือไฟเหมือนจดจำ ผู้ถือไฟพูดบางคำ เสียงต่ำหนักแน่น ถ้อยคำที่เด็กชายไม่เข้าใจแต่ทำให้ร่างสูงชะงัก เงียบไปครู่หนึ่งก่อนคำรามต่ำอีกครั้ง เด็กชายตัวสั่น เขารู้สึกถึงลมหายใจหญิงสาวแผ่วลงทุกที เลือดยังคงซึมออกไม่หยุด เวลาของเธอกำลังหมดไปทีละวินาที เขาเหลียวมองระหว่างร่างทั้งสอง ความมืดความฝนและเสียงคำราม ทุกสิ่งกดทับราวกับโลกทั้งใบจะถล่มลงมา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเขาไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่จะยื่นมือช่วย และในจังหวะที่เขากำลังลังเล ร่างสูงชะลูดเงื้อแขนอีกครั้ง ผู้ถือไฟก้าวไปข้างหน้าพร้อมตะเกียงที่ส่องสว่าง เสียงโคลนแตกดังสนั่นเหมือนโลกกำลังแตกออกเป็นสองเส้นทาง เด็กชายตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างจนแสบ ภาพตรงหน้าคือเงาร่างสูงชะลูด ปะทะกับชายผู้ถือไฟท่ามกลางสายฝนที่ซัดกระหน่ำ เสียงแขนยาวฟาดกระแทกอากาศ เสียงไม้ยาวกระทบดังสะท้อนเหมือนฟ้าผ่า น้ำฝนแตกกระเซ็นเป็นหมอกหนา ทุกครั้งที่แรงปะทะกระแทกลงบนโคลน เด็กชายหอบหายใจ หญิงสาวในอ้อมแขนตัวสั่นแรง เลือดผสมกับน้ำฝนย้อมดินเป็นสีแดงเข้ม เขารู้อีกไม่นานเธออาจหมดแรงสิ้นลม ผู้ถือไฟก้าวไปข้างหน้า เสียงฝีเท้าแน่นหนักแตกต่างจากเงาสูง เปลวไฟในตะเกียงสั่นไหวแต่ไม่ดับ เขาตวัดไม้ยาวปัดแขนผิดสัดส่วนออกไป ร่างสูงชะลูดคำรามลั่น เสียงนั้นต่ำจนดินสั่นสะเทือน ดวงตาขาวโพลนหันมาเพ่งเด็กชาย ราวกับได้กลิ่นเลือดสดที่เรียกมันมาตั้งแต่แรก เด็กชายกัดฟันแน่น แขนเล็กโอบหญิงสาวจนแทบหายใจไม่ออก ในใจตะโกนร้องหาความช่วยเหลือ แต่ริมฝีปากกลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอด ผู้ถือไฟหันขวับมามองเด็กชาย ดวงตาคมกริบในเงามืดจ้องลึกจนหนาวสถาน เขาตะโกนคำบางคำที่เด็กชายฟังไม่ออก แต่เสียงนั้นแหลมชัดจนแทงทะลุหัวใจ ทันใดนั้น ร่างสูงชะลูดพุ่งเข้าหาอีกครั้ง แขนยาวเหวี่ยงกวาดลงด้วยแรงอันมหาศาล ผู้ถือไฟยกไม้ขึ้นรับแรงกระแทกสะเทือนจนโคลนแตกกระจาย เด็กชายแทบถูกแรงนั้นสาดกระเด็น เขาทรุดลงคุกเข่าในโคลน หญิงสาวครางเบาๆในอ้อมแขน หยดเลือดสีแดงสดหยดลงผสมฝนไม่หยุด ทุกสิ่งรอบกายบีบอัดเข้ามา ฝนหนักขึ้นจนมองแทบไม่เห็น เสียงปะทะดังก้องเหมือนโลกทั้งใบสั่นคลอน เด็กชายรู้ดีเขาไม่อาจอยู่นิ่งเฉยอีกต่อไป หากเขาไม่ตัดสินใจตอนนี้ ทั้งหญิงสาวและเขาเองอาจถูกกลืนหายไปในความมืด เขากัดฟันมองหาอะไรรอบตัว มือเล็กคว้าได้เพียงก้อนหินเปื้อนโคลนที่หนักจนแทบยกไม่ไหว หัวใจเขาเต้นแรง เสียงฝนและเสียงปะทะดังระงมในหู สายตาเบิกกว้างสั่นไหว เขารู้ว่าทางเลือกของเขาจะเปลี่ยนชะตาทั้งหมด เด็กชายกำหินแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความเย็นจากฝนและโคลนทำให้มือสั่น แต่แรงสั่นในหัวใจยิ่งรุนแรงกว่า ดวงตาเล็กมองไปยังร่างสูงชะลูดที่กรีดร้องกลางฝน แขนยาวผิดรูปเหวี่ยงฟาดไปมา ผู้ถือไฟใช้ไม้ยาวยันรับทุกแรงปะทะ เสียงดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่าลงบนพื้นโคลน เปลวไฟในตะเกียงสั่นวูบแต่ยังไม่ดับ เด็กชายหอบหายใจแรง เขาเงยหน้ามองหญิงสาวในอ้อมแขน ดวงตาเธอกึ่งปิดกึ่งเปิด ลมหายใจเบาเสียจนแทบไม่ขยับอก เลือดไหลไม่หยุด ทุกวินาทีคือการนับถอยหลัง และสิ่งเดียวที่เด็กชายทำได้ คือการตัดสินใจในตอนนี้ เขาขบฟันจนปวดกราม หินในมือหนักราวกับชะตากรรมทั้งโลกกดทับ สายฟ้าแลบอีกครั้ง ส่องให้เห็นเงาร่างสูงขยับเข้าหาผู้ถือไฟ ทันใดนั้น เด็กชายลุกพรวดขึ้นจากโคลน เสียงหัวใจดังสะท้อนในกะโหลก เขาเงื้อหินสูงเหนือหัวด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ เสียงกรีดร้องของร่างสูงดังลั่น แขนยาวสะบัดออกหมายจะฟาดลง และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง เด็กชายเหวี่ยงหินออกไปสุดแรง ก้อนหินเปียกโคลนลอยผ่านฝน กระแทกเข้าที่ใบหน้าบิดเบี้ยวของร่างสูงชะลูด เสียงปึกดังสถาน ดวงตาขาวพลันสั่นไหวเหมือนแตกกระจาย มันคำรามก้อง เสียงดังจนโลกสะเทือน แขนยาวสะบัดไปมาไร้ทิศทาง ร่างสูงงนเงนถอยหลังกลางฝนที่สาดกระหน่ำ เด็กชายทรุดลงกับพื้น หอบหายใจแรงจนปอดแทบระเบิด มือสั่นเทาเปื้อนโคลนและเลือด แต่ในดวงตาเล็กมีแสงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ผู้ถือไฟหันมองเด็กชาย แววตาคมวาวเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาที เขาใช้โอกาสนั้นตะโกนบางถ้อยคำ ก่อนจะพุ่งเข้าหาเงาร่างสูงที่กำลังเซถอย เสียงปะทะครั้งใหม่ดังก้อง สายฟ้าฟาดอีกระลอกสว่างไปทั่วทุ่ง ฝนตกหนักยิ่งกว่าเดิม และเด็กชายรู้ทันทีนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังตามมา ฝนยังคงเทกระหน่ำไม่หยุด เสียงปะทะสุดท้ายดังก้องกลางทุ่งโคลน เงาร่างสูงชะลูดคำรามก้องครั้งหนึ่ง ก่อนจะทรุดลงกับพื้นและสลายหายไปในความมืด ผู้ถือไฟยืนนิ่ง แสงตะเกียงส่องวูบวาบในฝน ดวงตาคมมองไปยังเด็กชายที่กอดหญิงสาวแน่น ริมฝีปากเอ่ยเบาๆด้วยถ้อยคำที่เขาไม่เข้าใจ แต่เด็กชายรับรู้ถึงความหมายในนั้น เป็นถ้อยคำที่ไม่ใช่เพียงเสียง แต่เป็นสัญญาณแห่งการช่วยเหลือ ผู้ถือไฟรีบก้าวเข้ามา เขาคุกเข่าลงข้างเด็กชาย มือใหญ่กดบาดแผลของหญิงสาวอย่างชำนาญ จากนั้นหยิบขวดน้ำยาเล็กๆออกมารินลงแผล เด็กชายเฝ้าดูด้วยลมหายใจติดขัด หัวใจยังเต้นแรงจากความหวาดกลัว แต่สายตาเขาเต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง เพราะหญิงสาวเริ่มหายใจสม่ำเสมอขึ้น ดวงตาเธอเปิดช้าๆ แววตาพร่าเบลอกวาดมองรอบตัว เมื่อพบสายตาของเด็กชาย เธอยกมืออ่อนแรงแตะที่แก้มเล็ก เด็กชายน้ำตาไหล หยดผสมกับสายฝนไม่ขาดสาย เสียงสะอื้นสั่นสะท้านในอก เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ผู้ถือไฟลุกขึ้น เขายื่นมือมาทางเด็กชาย สายตานั้นบอกให้ก้าวออกจากความกลัว ก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เด็กชายกอดหญิงสาวแน่น แล้วพยักหน้าช้าๆ มือเล็กวางลงบนมือใหญ่ที่อบอุ่นมั่นคง และทั้งสามก็ก้าวเดินฝ่าฝนออกไปจากทุ่งโคลนมืดมิด เบื้องหลังเหลือเพียงร่องรอยโคลนแตก หยดเลือดที่ถูกฝนชะล้างหายไป กับความเงียบสงัดที่ปกคลุมอีกครั้ง ราวกับเหตุการณ์สยองไม่เคยเกิดขึ้นที่นี่เลย และนั่น คือก้าวแรกของเด็กชายสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่ถูกพันธนาการด้วยความกลัวและความจนอีกต่อไป แต่คือชีวิตที่เต็มไปด้วยโอกาสและแสงสว่างที่กำลังเริ่มต้น